นายกิติพงศ์ คชวงศ์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเลย เปิดเผยถึงภาพรวมการท่องเที่ยวของจังหวัดเลยว่า จากการสำรวจและประมาณการนับตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงเดือนพฤศจิกายนของปี 2559 มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในจังหวัดเลย มีจำนวน 2,516,108 คน มีรายได้ประมาณ 4,332.67 ล้านบาท ซึ่งเทียบกับปี 2558 ถือว่าเพิ่มขึ้นกว่า10%โดยปีที่แล้วมีผู้มาเยือนจังหวัดเลยจำนวน 1,933,122 คน มีรายได้ 3,347.14 ล้านบาท สำหรับในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านมา ระยะเวลาเพียง 4-5 วัน มีนักท่องเที่ยว 61,379 คน มีรายได้ 107.07 ล้านบาท ถือว่าสูงกว่าปีที่ผ่านมา ซึ่งมีผลมาจากสภาพอากาศที่จังหวัดเลยกำลังหนาวเย็น และบรรยากาศการท่องเที่ยวจะยังคงคึกคักไปจนสิ้นสุดฤดูหนาวนี้ โดยจังหวัดเลยยังคงมีจุดที่น่าสนใจ ทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ทั้งทะเลหมอกตามภูต่างๆ อุทยานแห่งชาติภูเรือ อุทยานแห่งชาติภูกระดึง ไม้ดอกเมืองหนาวอำเภอภูเรือยังคงเบ่งบาน โดยเฉพาะที่ลานคริสต์มาสอำเภอภูเรือ นอกจากนี้ในช่วงกลางเดือนมกราคมถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ จะมีดอกนางพญาเสือโคร่งหรือซากุระเมืองไทย ที่ตำบลกกสะทอนอำเภอด่านซ้าย ในเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมกันอีกด้วย ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเลย ขอเชิญชวนให้คู่รักไปถ่ายพรีเวดดิ้งท่ามกลางภูเขาสีชมพู
คนมาที่หลังไม่มีโอกาสได้ชมเนาะ